ดอกงามๆหนึ่งดอก <laughs> สองดอก สามดอก สี่ดอก ห้าดอกแก้ว ห้าดอก
หน่อนั้นลูกนู่น
นั่นแหละห้าดอก
สี่ดอกห้าดอก
อือฮึ วันนี้เรามีคนเก็บให้นะ
นี่ดอกนึงเนี่ย
<laughs> นั่นแหละก็นั่นแหละห้าดอกเนี่ยมา
เอาเลยหกดอกนู่น
โอ้โห
เออ อือฮึ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ ก็เจอกับติ๊กนะคะ วันนี้มาเก็บเห็ดเหมือนเดิมนะคะ มานะคะมาหาเห็ดกันนะคะ ว่าจะมีหรือเปล่าในวันนี้นะคะ ไปกันค่ะ ไปเก็บเห็ดกับติ๊กกันเลยจ้า โอ้ยดอกนี่ ดอกนี่แก่แล้วพี่น้องเลยนี่ โอ้ย ขาเห็ดยังแน่นอยู่จ้ะ นี่ จะเริ่มแก่ แต่ขาเห็ดยังแน่นอยู่เลยพี่น้อง แต่นี่จ้าดอกนี่ นี่จ้า ดอกนี่ก็สวยพี่น้อง นี่ โอ้ยขาเห็ดยังใช้ได้อยู่จ้ะ ดอกนี้ นี่จ้ะ ดอกนี้ อืม งามๆเลยจ้ะ <laughs> สองดอกนี่ โอ้ยแมงกินพี่น้องเลย <laughs> แมงกินหมดสองดอกนี่พี่น้อง โอ้ตัวทาดแก่หมดแล้วพี่น้องเลย โอ้ยแก่หมดแล้ว นี่จ้ะ อีกหนึ่งดอก อืมงาม นี่จ้ะอย่างงามเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย ขามีแมงกินหน่อยนึง ตัดขาเยอะๆว่าได้พี่น้องเลยแมง <laughs> นี่จ้า งาม ดอกนี่ก็ดอกใหญ่พี่น้องเอ้ยแก่หมดละ โอ้ย แก่หมดแล้วอีกแล้ว อีกหนึ่งดอก นี่จ้า งามพี่น้อง จะเห็นอีกหนึ่งดอก เอากันพี่น้องไปเอากัน ไปเอาเห็ดดอกนี้โอ้ยงามพี่น้องเลย งามเลยจ้ะ ป้าดพี่น้อง อืม โอ้ย งามพี่น้อง นี่สองดอกนี่ โอ้ยงาม นี่จ้าอีกหนึ่งดอก อืมงาม นี่จ้ะ งามงาม นี่จ้ะ หนึ่งดอก นี่ อีกหนึ่งดอกงามๆ นี่จ้า เรียบร้อย <coughs> ไป หากันต่อพี่น้องหมดยัง ป๊าดพี่น้อง เห็ดดอกนั่นไหม คือมาใหญ่คักแทะป๊าดพี่น้อง โอ้โห ดอกยังใหญ่เลยแต่มันแก่แล้วพี่น้อง แต่ดอกมันใหญ่ <laughs> ดูเถอะ ฝ่ามือติ๊กเลยพี่น้องเอ้ย นี่ ป๊าดพี่น้อง นี่ <laughs> โอ้ย ป๊าดดู ตัวท่าน นี่ เห็ดยังใหญ่เลย ดอกยังใหญ่แก่แล้วพี่น้องแต่ดอกมันใหญ่ใหญ่ แข็งปัก <laughs> ดอกนัก โอ้ยงาม นี่จ้ะ ป๊าด ดูดอกเห็ดพี่น้อง <laughs> ใหญ่ใหญ่ <laughs> ป๊าดดู หนึ่งใหญ่ ค่ะ เก็บไปเก็บมานะคะ ก็มาเจอเพื่อนนะคะ เจอเพื่อนสาวของติ๊กเองค่ะนี่ค่ะ พี่นุ่นแล้วก็แก้วนะคะ สนุกเลยค่ะ มาเก็บเห็ดด้วยกันเลยจ้าทีนี้ รถไฟมาแล้วนะในป่าข้างป่า อืม เรียบร้อย
แมงกิน
อืม หนึ่งดอก
อืม อันนี้โอโค
โอ้ยงามนะขาขาวงาม
คักเลยแหละ
นี่เห็นไหม
อันนี้มันนิ่มไม่เอาปล่อยมันอยู่นะ
เออมันใหญ่ไป
มันนี่มันนิ่มแล้ว
อะไรนะ อือฮึ โอ้วันนี้ มีคนเก็บช่วย
มันมันมัน เดี๋ยวเขาก็
ตัวเองเห็นไหมแก้ว นู่น
นะไอ้ที่ตาเราไม่ดีว่ะทำไมไม่ได้
เออ เนี่ย
โอ้อันนี้มันแข็งเราก็เอานะเอาเถอะ
เอามัน มันนิ่มแล้วใช่ไหมเออ อีก อีกสองดอกแก้ว พี่พี่นนท์ อีกสองดอกมาเอา สองดอกงามๆจ้า นี่ โอ้ งามเลย เนี่ย เห็นไหม
โอ้ยหมานเว้ย ออกบ้านถูกงาม แต่ได้แมงมาแย่งแมงกิน
เออ
อืม
โดนฝนใช่ไหมล่ะ
อืม โอ้
เรียบร้อย
มันสีก็เหมือนอัน
อีกสองดอก อุ้ยเต็มเห็ดผึ้งเลือด
นี่
เออ
นี่นี่นี่ จำไว้เนอะปีหน้ามันจะขึ้นอีก
เออ
ลูกมันนี่
มันบานแล้ว
อือ
ฮะ
มันบานแล้ว
อ๋อพี่นุ่นเอาไหม
อืม
แมว
สี่ห้าดอก
เรื่องเพิ่งเลือดเนี่ย
มันบานแล้ว มันต้องตุ่ม
ฮะ
อือฮึ
เหรอ
ๆอืม
มันต้องตรงๆเนี้ย
อืม
แล้วมันจะออก
อันนั้นก็บานแล้วอืม
คืนนะปีหน้า
ก็ที่ไปเอ
อืม
อือหือ
เนี่ยรูปหัวรูป
สวยมาก
ปลายมันเหมือนรูปอะไรวะ
หางไม่ได้ลูกนาน ไอ้ติ๊กนี่กันเนาะ คิดลึก
ภาพมันให้ เรียบร้อยหนึ่งดอก
อุ้ย เสียงปืน เขาล่าสัตว์หรือเปล่าติ๊ก
เขาไม่มาล่าแถวนี้หรอกตรงนั้นทางรถไฟก็โดนรถไฟสิ
อ๋อ หมานเยอะเนอะนี่หมานเยอะเนอะ
ไปอีกหนึ่งดอก อือฮึเนี่ย ซะ อืม อุ้ยขายาว
อืมนุ่งขายาว
เราเดินไม่ไม่เห็นนะเรานั่งตัดขาจะเห็น
เออถ้านั่งมองเลยนะ
เออ
เราก็ตา
เราเห็นอันนั้นล่ะนี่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 
หลับ นะ
<laughs> แกยัง
โอ้ตาเขาไม่เห็นเดินมาตรงนี้เนาะ
ก็นั่นแหละ
เอออันนี้กำลังสวย แย่งหอยทากกิน
อ๋อพี่นุ่นต้องเข้ามาด้านใน
อืม
แต่แกเดินฝั่งยาไม่ค่อยมี
นู่นนู่นนู่น นู่นนู่นนู่น
เออ
ไม่ใช่ใบไม้
เออ
โอ้ใช่ใช่ใช่
เห็ดนี่แหละ
นู่นนู่น
ไหน
อันนั้นมันเท่าอะ
เออ
โอ้แต่นี่ก็
อ๋อนี่ก็เกือบแก่แล้วอืม
เท่าแล้ว นิ่มแล้วนิ่มแล้ว
อือฮึ
เอาขามัน
อือฮึ
อ่ะ รถไฟ
รถไฟมาแล้ว หนึ่งดอก มีงามอยู่
นี่นี่ดอก
<laughs> ดอกนี้
อืม
มันตั้งตาดีๆเห็นไหมเออ
อืม
โอ้สำเนียงแซ่บกำลังแซ่บ
อืม เอาแล้วไม่เอาเหรอ
อืมเรา
มาหานางแบบบอก
เออ อืม
หมันอยู่ด้วย ต้องปลูกน้ำค่อย
อือฮึ เรียบร้อย
อืม ถ้าเห็ดขอนออกมันถ้าจะมีเยอะว่ะมันถึงยังไม่ออกอืมอันนั้นก็ไม่ใช่นะมันเขาบอกว่ามันขม
นี่ อ๋อ อือฮึ
ไปถึงไม่ต้องไปตัด ล้างอย่างเดียว
เรียบร้อย ดอกงามๆหนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ดอกห้าดอกแก้ว
ฮะ
ห้าดอก
นี่นี่ดอกหนึ่งนี่
ไหนนั่น
นี่ดอกนี่นี่
<laughs> เออ
นี่นี่ นี่
<laughs>
อ๋อแสดง
กำลังขึ้นกำลังขึ้น
พี่นุ่นกำลังขึ้นว่ะ
เออ มันอยู่แถวนี้เยอะพี่นุ่น ลูกแกได้ไหม
อืมเดี๋ยวไปส่งให้พี่เออส่งให้พี่นุ่นอีก
เออ
อ๋อมันแสดงว่าแดดส่องรู้แล้ว
เออ อ๋อนั่นมันทึบไปใช่ไหม
ใช่ไหมนู่น
เออ
เออ
สองดอกไหน
ตรงนี้ป่ะ
อืม นี่ก่อน
อืม
ตายก่อนเห็นไหม
อืม
อือฮะ
เนี่ยนั้นอู้นู่น
นั่นแหละห้าดอก
สี่ดอกห้าดอก
อือฮึ วันนี้เรามีคนเก็บให้นะ
นี่ดอกหนึ่งเนี่ย
<laughs> นั่นแหละก็นั่นแหละห้าดอกเนี่ยมา
เอาเลยหกดอกนู่น
โอ้โห
เออ อืมฮึ
เอาดอกเล็กก่อนบอก
อืมเอาลูกมา
<laughs> เนี่ย เห็นไหมเรามาคนเดียวนี่โคตรสนุกเลยอ่ะ
คลิปก็ถ่ายนั้นเฮ็ดเบื่อเนาะ มันกำลังขึ้นเหรอมันชื้นไง
เนี่ย นี่อีกสองดอก
อือฮึเดี๋ยววันอังคารเลิกงานมันจะมาแวะ
อีกสองดอก
ลูกไหนลูกหัวลูกหัวหน่อย
<laughs> หัว
อือฮึ ปิดไว้นะคะเดี๋ยวปีหน้าจะได้ออก
นี่ งามเนาะ
อือฮึ เดี๋ยวเอาแม่เท่าแม่แม่โพ่มา
ดอกใหญ่ทีนี้ รถไฟก็มาเอ้ยไม่ใช่รถยนต์ <laughs> มันจะไม่น่ากลัว
อืม เออเนาะ โอเค ขาวอยู่
เรียบร้อย
โอ้โหนี่เรา
อือ
ค่อยเลิกงานแล้วค่อยจะมา
อือฮึ
เลาะ
เมื่อกี้เราเดินข้างในกันไงใช่ไหมล่ะ แล้วมันแก่แล้วมั้งเนี่ย ดอกใหญ่แก่แล้วมั้ง เห็นไหมใหญ่
อันนี้ลอยเป็นเสาร์
ๆไม่ใช่ วันอังคาร แก่ไหม
เริ่มละอืม
เริ่มละ
อืม มันจะเป็นโม่ง
หนึ่งดอก
มันเป็นขายาวเนาะ
อ่า
รูดโยน
รถไฟมาใช่ไหม ไม่ใช่รถยนต์
อืม
เรียบร้อย
ไหน
โอ้ดูตาพี่นุ่นดูสิ
โอ้
ดูดอกใหญ่งามด้วย
อืมโอ้ตุ้มโมเอีย
เห็นไหมโอ้ยเนาะ
ตาก็เป็น ตาก็เป็นผัวยายเนาะ อืม ตาก็เป็นผัวยายนี่
เรียบร้อย
ดอกสวยด้วย
อือฮึ เมื่อกี้เดินผ่านกันยังไง
อืม วันนี้ว่าจะไปแกงว่ะ
อือฮึ อืม
อืม
จะมีซองไปอีกสามถุง
แก่แล้วนี่
อืมแก่แล้วอือฮึ
พอจะใช้ได้อยู่
โอ้เห็ดทุ่งเลือดเนี่ยมันเท่าลูก
หืม
ดีสองดอกว่ะ
อืม
มันมันบานแล้วมันก็ยังแข็ง
สามดอกแล้วนะติดกันนั่นน่ะ
เออ
อุ้ยสองดอกยังไม่เท่า
สำไว้เด้อมันมีลูกเลือดด้วยม่วง
อืม
แม่มดแม่มด อันนี้เท่าไปมันอยู่แล้วเท่า รอเอาลูกเอาหลานมาปีหน้า อันนี้ก็โอเคอยู่ อันนี้เราติดไว้
อ๋อเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งเลือด
แม่มดเห็นแม่มด
อืม
เห็ดตับเต่าบ้านเรา
อืม หืม
ฮะ เย่
อืม
ตอนแรกว่าวันศุกร์จำได้ไหม ตับเต่า
เรียบร้อยหุ่น
อยู่กองไม้
นี่ นี่
ไม่เห็น
งามด้วย
เออ เนี่ยดอกสวยด้วย
อืม
ตาเป็นผัวยายว่ะ
อือฮะ
อืม
เรียบร้อย
เรียบร้อย
อืม
มันดอกคมคมปะแล่มปะแล่ม
ไปริเวอร์วันนั้น ไปแล้วกลับมาถึงบ้านได้ยินเสียงปืนปุ้มปุ้มปังปัง โอ้
นี่แหละค่ะก็เป็นการเก็บเห็ดในวันนี้นะคะ มีเพื่อนๆนะคะมาช่วยเก็บในวันนี้นะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยมาด้วยนะคะ แล้วเจอกับติ๊กในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ Tik denmark Channel ด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ